สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปที่ทะเลนะคะ นั่นก็คือหาดไร่เลค่ะ ที่อยู่ทางกระบี่นะคะ จะสวยงามปานไหนเนี่ย ตามไปเลยค่ะ สำหรับการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่เรามาถึงที่สนามบินกระบี่นะคะ เราได้ใช้บริการจากทางรีสอร์ทนะคะ ให้มารับเราที่สนามบินนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรือค่ะ อากาศในวันนี้ดีมากๆค่ะ มีแดดนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมากค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ เอาละถึงปลายทางสักทีนะคะ เราพักกันที่ซันซีรีสอร์ทค่ะ หลังจากเช็คอินที่โรงแรมแล้ว เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ติ๊กมาช่วงเดือนกุมภานะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศคึกคักเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะยังมีร้านอาหารแล้วก็ร้านนวดมากมายเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะนั่งตรงไหนชอบร้านไหนเข้าได้เลยค่ะ ราวๆสี่โมงห้าโมงนะคะ นักท่องเที่ยวจะออกมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ ซึ่งโรงแรมที่เราอยู่นะคะ แซนซีรีสอร์ทเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกพอดี เหมาะกับการดูพระอาทิตย์ตกดินเชียวค่ะ พระอาทิตย์มีขึ้นลงฉันใด ดั่งชีวิตคนเราก็เช่นกันฉันนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายที่สุดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ